ครับน่าจะต้องกับรายการโกโคลิฟิโนผมมันจะมารีวิวเกมยิงซอมบี้ภาพสวยอีกเกมหนึ่งกันเลยนะครับในเกมเราบอกกันในเกมที่ชื่อว่า DEADFRONT นะครับว่าเจ้าเกมนี้เนี่ยมันจะมาขนาดไหนรู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับก่อนจะไปรับชมผมก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ช่องผมด้วยนะครับมันจะเป็นการให้ผมนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปเพิ่มขึ้นเลยนะครับขอบคุณมากครับมาเดี๋ยวเราทำการเริ่มทำการหาห้องกันเลยนะครับผมมาโอเคตอนนี้หาสมาชิกเพิ่มเหมือนเดิมนะครับผม มารอรอรอครับหวังว่าคนจะไม่ออกนะแต่ถ้าออกนี่ผมก็ต้องถ่ายต่อแล้วล่ะผมไม่รอละ โซโล่ก็โซโล่ไปประมาณนั้นนะครับ เย้ กำลังเข้าเกม นะครับ ซอมบี้เซนเซ แรก ซื้อ เอส เอ็ม จี ดีกว่า เอส เอ็ม จี ราคามันจะถูกนะครับ เนี่ยสามร้อยบาท เนี่ยแนะนำซื้อ เอ็ม จี ก่อนถ้ามันมาตีเยอะนะ เอส เอ็ม จี มาก่อนเลย เอส เอ็ม จี มันราคามันถูกราคาสามร้อยเองนะครับผมแต่ถ้าซื้อ Assault Rifle เนี่ยมันราคาห้าร้อยซึ่งมันไม่พอต่อทีมแน่นอนพร้อมพร้อมพร้อมเดี๋ยวพี่จัดการเอง มาว่ามา คำคังคืนคืนแล้วอย่าไปกลัวอย่าไปหยอง ตาแดงกำอย่างกับ เอฟ ซี เอฟ ซี มาหาเราแล้ว ไป สาดไป เฮ้ยมีตัวสว่างด้วยมีตัวเกาะด้วย ผีใส่เกาะ จุ โอเค ไม่มีอะไรมากครับรอบแรก ว่ามา ตัวเกาะตัวเกาะ เก็บตัวเกาะก่อนเลย หรอ ลงไปลงไปเลี้ยงแถวงั้นแหละหวานเจี๊ยบ เอส เอ็ม จี มันก็แรงนะ อย่าง ยู เอ็ม พี เนี่ย เอส เอ็ม จี มันแรงมากนะครับ ก็สามารถใช้ได้อยู่นะครับผม damage ก็พอๆกับ Assault Rifle อย่าง เอ็ม สี่ เนี่ยพอๆเลยแต่ถ้าจะถ้าใจให้ดีก็คือจะเป็น เอช เค นะครับผม เอช เค สิบหก เนี่ยปืนมันนิ่งมากนะครับนิ่งจริงนิ่งจนโกงไปเลยนะครับผมแต่ตอนนี้ใช้ ยู เอ็ม พี ไปก่อน ขออนุญาตอธิบายระบบเงินในเกมนี้แบบสั้นๆง่ายๆเลยระบบเงินในเกมนี้จะเป็นระบบเงินแบบ Squad Balance มันคือระบบเงินส่วนกลางเงินส่วนรวมไม่ใช่เงินส่วนตัวนะครับซึ่งเวลาใครซื้อของอะไรเนี่ยก็ต้องคิดดีๆและบริหารเงินดีๆจะได้ไม่ตกมาตายในจังหวะที่สถานการณ์ย่ำแย่เช่นเอาเงินไปซื้อปืนและอัปเกรดปืนหมดแต่ไม่มีเงินสร้างกำแพงกันซอมบี้จนทำให้ฝูงซอมบี้บุกเข้ามาทำลายประตูเราได้แล้วก็ game over ทีนี้มันจะเกิดเหตุการณ์ฉวยโอกาสกันนะครับผมเพราะว่าโดยระบบเงินแบบส่วนรวมไม่ใช่ส่วนตัว มันจะประมาณนี้แหละ ความเห็นแก่ตัวของคนในเกมนี้มัน มันมันเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละนะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องแปลกใจจงชินชาต่อไป มาลองกลางคืนจุดๆเลยมาแล้ว ผีเผลอพร้อมพร้อมบวกออกไม่ได้อะเนี่ยมันมีขอบมันอยู่ขอบเขต map มันอยู่ออกไปไม่ได้ ว่ามา ว่ามา ตัวใส่เกาะตัวใส่เกาะ เกียร์ ที่รักเธอมีอีกไหมอ้าวแป๊บเดียวเช้าแล้วเหรอ <laughs> ไหวยังวะ ไหวจริงๆ อ่ะมาอีกแล้วเหรอสรุปมาหรือไม่มาเอาดีๆดิ บางทีก็บอกเวลามั่วเนี่ยมันจะมีอีกอันนึงอันนี้น่าสนใจมากนั่นก็คือ เอ่อ Soccer Street นะครับผมเอ้ยดันทำไมอะ ระบบ Soccer Street ก็คือจะเป็นแบบว่าเก็บแต้มนะครับเพื่อเอาปืนนะครับผมหลักๆก็จะมี minigun นะครับผมซึ่งมีประโยชน์มากนะฮะ โคตรมีประโยชน์มีประโยชน์สุดๆนะครับผม minigun เนี่ย ติดตั้งได้นะครับ ทำมาหากินได้สบายๆเลยถ้าคุณมี minigun นะครับหมุนก่อนกด R เพื่อหมุนนะครับหมุนหมุนได้ กรึบติดตั้งได้นะครับผม แต่การที่จะได้แต้มนี้เนี่ยมานะครับผมซึ่งท่านผู้ชมจะต้องเล่น ให้จบ wave ไปให้ครบให้ครบ wave ซึ่งมันได้ยากมากนะครับผมแต่แรกๆจะได้ง่ายๆนะครับผมแต่หลังๆคือมันจะได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นพิจารณาคิดดีๆในการซื้อนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะซื้อ minigun เพราะว่ามันมีแค่กระบอกเดียวนะครับผม โอเค ทีเนี้ยทำมาหากินได้สบายๆนะครับ จริงๆไม่ต้องไปออกรบก็ได้ไม่ต้องไปออกยิงก็ได้นะให้ minigun มันจัดการเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวให้ minigun มันจะยิงให้นะครับผม เนี่ยเห็นไหม minigun มันจะยิงให้นะครับผมเราก็จะได้ตังค์ฟรีด้วย easy money นะครับ easy money เลย เราไม่ต้องไปบวกไม่ต้องไปอะไรเลยอยู่เฉยๆพอ เนี่ยสบายมาก ไปแค่นี้ก็ได้ตังค์ละนะครับ ผมไปลักไก่อัปเกรดปืนดีกว่าวะ ไม่เอาดีกว่าวะ รอทีเดียวปืน เอช เค เลย เนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับต่อมามาดูในส่วนของการอัปเกรดอาวุธปืนนะครับโอเค เปิดละ นี่มอทุเรศไม่ต้องห่วงได้แน่นอน เอาเฮ้ยทำไมอัปเกรดไม่ได้วะ อ๋ออัปเกรดได้ อัปเกรดได้ปกติตกใจเลยนึกว่า <laughs> อัปเกรดไม่ได้คำว่าอัปเกรดไม่ขึ้น นิดมอ จัดไปไปรุ่นนี่ได้อีกกระบอกสวย confirm นะครับ วางไว้จุดเดิม เอ้ยไว้จุดนั้นนะตรงนั้นมั้ยข้างหน้านี่แหละ นี่ จะได้ easy money กว่าเดิมคูณเท่าหลายหลายล้านพันเท่านะครับ อันนี้ผมอัปเกรดปืนแล้วมันสามารถอัปเกรดปืนได้นะครับ อ่าอัปเกรดปืนได้แซ่บๆเลย มาว่ามา ดูความนิ่งความโกงของ เอช เค กระบอกนี้นะครับผม <laughs> โคตรมัน มันยังอัพต่อได้นะยังอัพต่อได้ เดี๋ยวจะอัพให้สุดเลย ยิงมันนะบอกเลย เงินไหลเป็นน้ำอะ แต่เสียงมันดังนะ เหมือนทาง Develop เขา ไม่ได้จัดเรื่องระเบียบเสียงนะครับ นะทาง Develop เกมเนี่ย ที่ทำเกมนี้ยัง ยังมีปัญหาเรื่องการเขาเรียกว่าไม่ได้จัดเสียงระเบียบของเสียงเสียงปืนอะเสียงเอฟเฟกต์อะ มันก็จะมั่วแบบนี้แหละ นะครับได้ยินเสียง reload ปืน reload ของคนอื่นแม่งโคตรดังเลยแต่ของเราแม่งเบาๆเลยประมาณนั้น เอาลูกหมดโทษที ยิงหน่อยกันหน่อย มัวแต่ห้าว จะได้กินข้าวข้าวผ่านทูบแบบนี้ จุ๊บ โอเค เช็คเช็คเช็ค เช็คตามลืออะ มีการการทำงานต่อไปนะครับ โอ้โหผมฆ่าไปร้อยห้าสิบฆ่าเยอะสุดเลย Easy money สาดได้เลยสาดได้เต็มที่เลยถอดสมองเล่นนะครับเกมเนี้ยถอดสมองเล่นเลย โอเคหมดละ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการรีวิวปืนเกมยิงซอมบี้ภาพสวยที่สุดในระบบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ผมถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคที่พี่กันดูเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ subscribe ด้วยนะ